สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ ความเชื่อเรื่องพระลักษณ์หน้าทองมีมาตั้งแต่สมัยโบราณ เป็นเทพผู้ประทานความโชคดี เมตตามหานิยม และความเจริญรุ่งเรืองแก่ผู้ที่บูชา เชื่อกันว่าผู้ที่บูชาพระลักษณ์หน้าทองจะประสบความสำเร็จในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงาน ความรัก ครอบครัว และการเงิน ปัจจุบันความเชื่อเรื่องพระลักษณ์หน้าทองยังคงมีอยู่ มีผู้คนนิยมบูชาพระลักษณ์หน้าทองในรูปแบบต่างๆกัน เช่นการสักยันต์หน้าทอง การไหว้พระลักษณ์หน้าทอง การบูชาพระลักษณ์หน้าทองที่บ้าน หรือพกพาเครื่องราง หรือแม้แต่ยันต์พระลักษณ์หน้าทองติดตัว พุทธคุณของยันต์พระลักษณ์หน้าทอง เสริมเมตตามหานิยม ทำให้ผู้ที่พบเห็นรักใคร่เอ็นดูและให้ความเมตตา เจรจาค้าขายดี เสริมด้านการพูด การติดต่อธุรกิจการค้า หรือการเจรจาต่อรองในทุกๆเรื่อง เสริมเสน่ห์เป็นที่ต้องตาต้องใจแก่ผู้ที่พบเห็น เพิ่มความน่าหลงไหล เสริมเมตตามหานิยม และยังเสริมบารมีช่วยให้ผู้ที่ครอบครอง มีคนเกื้อหนุน สนับสนุนกิจการงาน และยังใช้ป้องกันคุณไสยและสิ่งไม่ดีได้ด้วย ตามความเชื่อบางสาย ยันนี้ช่วยคุ้มครองไม่ให้ถูกกระทำทางไสยศาสตร์ การใช้งานจะนิยมทำเป็นผ้ายันให้บูชา หรือลงอักขระบนร่างกาย บางสายครูบาอาจารย์ก็จะมีพิธีเสกพระลักษณ์หน้าทอง ด้วยการเป่าหรือเสกไปที่ใบหน้า เพื่อเสริมพลังเมตตา ผู้ที่บูชามักจะใช้ในการค้าขาย เสริมเสน่ห์ หรือการงานที่ต้องพึ่งพาผู้คน เมื่อบูชาแล้วก็จะต้องมีคาถาบูชาด้วย คาถาพระลักษณ์หน้าทอง ให้สวดตั้งนะโม3จบก่อน แล้วตามด้วย โอมพระพักตร์ พระลักษณ์หน้าทอง สุวรรณผุดผ่อง หน้าทองพระพักตร์ ชายเห็นชายรัก สาวเห็นสาวรัก ผู้ใหญ่เห็นก็รัก พากันสมนัส ใครเห็นใครก็รัก รู้จักกูทั่วหน้าไม่ว่าใคร ณจับจิตโมจับใจ พุทธโยงใยทาหลงไหล ยะร้องไห้มาหากู ปะสะสัมปติฉามิ โดยรวมแล้วยันพระลักษณ์หน้าทองจะเน้นหนักไปทางเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์ การเจรจาค้าขาย หรือผู้ที่ต้องการให้คนรักใคร่เมตตา